มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กป้อม ทะเบียนรถบิ๊กป้อมนะคะ ลงพื้นที่จังหวัดระนองค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 15 พฤศจิกายน 64 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยพลเอกชัยชาญ ช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า แล้วก็คณะนะคะ ได้เดินทางไปตรวจราชการติดตามงานด้านการป้องกันชายแดน ที่ท่าเรือหัวถนนหมู่ที่ 3 ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนองค่ะ โดยได้รับฟังบรรยายสรุปงานด้านป้องกันชายแดน จากที่ทำการปกครองอำเภอกระบุรีนะคะ สำหรับท่าเรือหัวถนนนั้น ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านไซปู ตำบลหมาราง อำเภอขะเหมาจี จังหวัดเกาะสอง ประเทศเมียนมา มีแม่น้ำกระบุรีกั้นเขตแดนระหว่างไทยเมียนมานะคะ ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นจุดผ่านชายแดนชั่วคราว ที่ชาวไทยและก็ชาวเมียนมา ใช้เรือหางยาวในการข้ามฟากไปมาหาสู่กันค่ะ ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางนี้ได้มีประชาชน ที่มารอต้อนรับพลเอกประวิตรได้ส่องหมายเลขทะเบียนรถ ที่เป็นพาหนะในการเดินทางตรวจงาน ที่จังหวัดระนองนะคะ เป็นหมายเลขทะเบียนรถกไก่คควาย 8998 ระนอง และร้อยเอกธรรมนัสได้กล่าวก่อนเดินทางกลับกับผู้สื่อข่าว บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาจังหวัดระนอง ระนองเป็นเมืองที่น่าอยู่ อากาศดี พร้อมโปรยยาหอมทิ้งท้าย แล้วผมจะกลับมาช่วยชาวระนองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ